เอาละครับกลับมาช่วงที่2นะครับของคู่มันมวยไทย นะครับมี2คู่มาแล้วครับคู่นี้รองคู่เอกครับศิริมงคล PK มวยไทยครับพบกับทางด้านธนญชัย ท.แสงเทียนน้อย คู่นี้ชกกันในพิกัด132 ปอนด์นะครับ ศิริมงคลนี่แหละครับ กรรมการพันเอกขวัญรัตนรังสีครับเป็นผู้ห้ามบนเวทีครับ มาดูฟอร์มกันนิดนึงครับศิริมงคลเนี่ย3ฟอร์มหลัง ชนะคะแนนโตโต้สิทธิ์อู้อุบลนะครับชนะน็อกมนขาวชอจันมณีในยกที่3ล่าสุดมาสะดุดแพ้คะแนนลมอีสานสิทธิ์ซ้ออึ่งครับ ส่วนธนญชัยครับ3ฟอร์มหลัง แพ้คะแนนซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิต ชนะคะแนนลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชติครับ ล่าสุดครับมาแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กวอสังประภัยครับ แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์นะครับหรือพี่ตู่ในขึ้นถอดมงคลให้กับทางด้านธนญชัยเป็นหัวหน้าคณะนะครับมาชมกันเลยครับยกที่3คู่นี้เลทเปิดเสมอธนญชัยครับ2ยกผ่านเนี่ยธนญชัยได้เปรียบ7-4เลยครับ เป็นมวยประเภทบูล้างผลาญนะครับเตะขาต่อยหมัด ส่วนศิริมงคลเนี่ยมวยฝีมือ มาดูครับ เอ้าลูกนี้จะกวาดล่างครับธนญชัยได้ทีนี่บูเลย เอ้าต่อยซ้ายยังไม่เป็นอะไรครับยังเก็บอาการได้ อ้าวดูจังหวะต่อยหมัดนะครับธนญชัยมาเป็นชุดเลย วงในครับตีเข่าซ้ายธนญชัยเดินต่อมาเดินมาโดนแข้งขวาดอกนี้ สาดแข้งซ้ายคืนไปครับ ดูครับต่อยซ้ายโอ้โหมาทีนี่มาเป็นชุดไม่รู้จักการตรงไหนแล้วครับธนญชัย ต่อยแม่นเหลือเกินครับ ศิริมงคลนี่พยายามครับวงในดีกว่าครับ พอดูได้พอดูดี แม่เสียแขกนี่เชียร์อยู่ด้านล่างครับ ธนญชัยเดินต่อยหมัดซ้ายขวางหน้าไว้ครับศิริมงคลแก้ยังไงยังมีเข่า หรือวงในนี่ของชอบเลยครับศิริมงคลพลิกมาตี ธนญชัยมีคืนเหมือนกัน ดูครับเด้งขวามา ธนญชัยยังมีคืนโดนอีกทีหนึ่งก็ยังมีคืนเข่าซ้าย ยังทันครับ สาดแข้งขวานำไปพลาดเป่าแล้วโดนหมัดเลย ไม่ได้โดนทีเดียวครับโดนสองเลยครับ โอ้ศอกซ้ายศอกขวานี่มาหมด ต้องระวังเลยครับ แต่ดูธนญชัยครับแม่แข็งแรงจริงๆ หาจังหวะทำประกบใน ตีเข่าขวาครับ พลิกมาลูกนี้โอ้โห ธนญชัยขี่ก่อนหมดยก3ครับ <laughs> ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วครับ ผ่านไปแล้ว3ยกครับคุณผู้ชม เป็นทางด้านธนญชัยครับได้เปรียบ5ช่วงตัวครับ โอ้โห ไปไกลเลยครับ ขึ้นมายกที่4ครับศิริมงคลต้องทำแล้วครับสถานการณ์เนี่ยบังคับ ดูครับจังหวะวงในเปลี่ยนเกมมาเล่นวงในมาได้แข้งขวาไปทีนึง เอาแล้วก็เททิ้ง เอาเบิร์นเลยครับ แต่ธนญชัยนี่มีหมัด วงในก็มาสู้เหมือนกัน ตีเข่าขวา ศิริมงคลต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับ เอ้าโดนหมัดแต่ละทีนี่โค้งไปเค้งมาแล้วครับศิริมงคล ฟันศอกซ้ายไม่ยืนหยัด มาถึงจุดนี้ได้ถือว่าอดทนพอสมควรเลยครับศิริมงคล แยกออกมาครับแยกออกมา ทีบสกัดไว้ดูครับไม่ให้เข้าเลย ตีอยู่ไหมครับศิริมงคลตีเข่าขวา ตีขวาอีกดอกดูครับธนญชัยนี่แกซอย คืนมาเลยครับหลายจังหวะเอ้าพลิกลูกนี้เสียหลักมากระโดดเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง โอ้โหแต่ล้มลงไปอีกแล้วครับ โดนแข้งขวาไป2ดอกเดินหน้าเอาคืนครับธนญชัย เอาปล้ำแล้ว ว่ายังไงตี ดานเข้าเชือก แยกออกมาครับ ยังพยายามอยู่ครับสำหรับทางด้านศิริมงคล ยังพยายามอยู่ครับศิริมงคลนี่วงในเน้นเลย ยังไงตีได้ไม่ได้ศิริมงคล ดูครับทำอะไรนี่ไม่สะดวกเท่าไหร่ครับศิริมงคล ไม่ถนัดนะครับ ยังเดินหน้าต่อครับ ยัดเข่าซ้ายโดนคืนมา ดูครับเวลาทางด้านธนญชัยตีเนี่ยครับตีหนักๆครับโต้หนักๆแต่ศิริมงคลทำแล้วเนี่ยธนญชัยไม่ยุบครับ หมดยกที่4ครับ ผ่านไปแล้วครับ4ยกสถานการณ์เนี่ย ทางด้านธนญชัยครับต่อขาดแล้วครับ ลองมาดูยกท้ายครับศิริมงคลจะเร่งผ่านไม่ผ่านครับ แยกออกมาครับ ช่วงท้ายช่วงปลายแล้วครับ หมัดมวยนะครับมันเหมือนกล้วยปิ้งมันมีสิทธิ์พลิกผันได้ตลอด ศิริมงคลเนี่ย เน้นสาดแข้งแล้วหนักๆแต่ธนญชัยไม่ยอมครับ โอ้โหมีลูกหนักๆคืนตลอด ดูครับสังเกตดูครับ ตลอดยกที่ผ่านมาเนี่ยศิริมงคลพยายามจะเข้าทำนะทำยังไงธนญชัยไม่มียุบเลยครับวันนี้ แกมีลูกดุลูกดันนะครับ โดนมาคืนไปครับ ยังเดินไล่อยู่ครับศิริมงคลน่าจะฟันศอก ธนญชัยประคองตัวแล้วครับแม่ทีมงานในสั่งบอกอย่าประมาทนะครับมืออย่าตกไปซ้ายหนักๆเข้าไปอีกทีหนึ่ง ไม่โดนครับ หัวใจในสู้ครับศิริมงคล พยายามแล้วครับ วันนี้ดูช้าไปหน่อย รอเสียงระฆังแล้วครับ ธนญชัยถีบเอาไว้ครับ ไม่ปะทะด้วยแล้วครับ ชกแบบสบายใจเลย แข็งแกร่งจริงๆครับต้องยอมรับเลยครับ สำหรับทางด้านธนญชัย ท.แสงเทียนน้อย วันนี้ใบหน้าหล่อเหลานี่แดงก่ำเลยครับศิริมงคล หมดยกสุดท้ายครับ มาดูครับผลการให้คะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ พันเอกขวัญครับรวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้กับทางด้านธนญชัย ท.แสงเทียนน้อยครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนศิริมงคล PK มวยไทยไปครับด้วยคะแนน 49-47 คะแนนทั้ง 3 เสียงครับ